มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เจ้าเมื่อเราหมดให้มา
ห่วงมากบาด
นะครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้เวทีนะครับได้90%แล้วนะครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวนะครับขอโทษหลายๆเด้อนะครับทีมงานเดินทางมาค่อนข้างไกลนะครับเดินทางมาไกลแน่นะครับ สักครู่นะครับถือบัตรซื้อตั๋วมาเลยนะครับถือบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเลยนะครับสำหรับร้านค้าเด้อนะครับหาหมองลงดีๆเด้อร้านค้าเด้อนะครับเดี๋ยวจะออกไปหานะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเลยนะครับวันนี้นะครับ
สอนเสื้อคู่เด้ เป็นตาอุ่นแท้เนาะเสื้อคู่นี่เนาะ โอ้ย เป็นตาอุ่นแท้เนาะ
สภาพเดี๋ยวอาจารย์ add ไลน์เลยบอกครับ add เบอร์นี่แหละครับเดี๋ยวผมส่ง
เสื้อสิฮอดพี่น้อง ก็นอนอยู่ขอนแก่นก่อนนะคะเสร็จงานเมื่อคืนนี้แล้ว อ้ายก็นอนอยู่ขอนแก่นก่อน นอนอยู่ขอนแก่นแล้วจังเลยมา สิซ้อมเพลงนะครับพี่น้อง เอาละจวง
รอชมนะครับ รอถูกร้อยเท่านั้นเพลง
ไม่เศร้าไม่เศร้าเศร้าดาวแจกสังมา500ดวง จวง คิดฮอดสันว่าจวง คิดฮอดกูบ่
เจ้าละคิดฮอดข่อยบ่
คิดฮอดแล้วเนาะ คิดถึงที่สุดเลยอรจวง งามแค่ไหน
ในหิวเขา
กินข้าวบ่กินข้าวบ่ กินไปข้าว สิซ้อมเพลง วันนี้มีแต่เพลงใหม่นะครับพี่น้องก็เลยสิซ้อมเพลง เพลงใหม่หลายแห้ง แม่กับลูกเพิ่นก็เจ้าคิดฮอดกันแห้ง แม่ลูกคู่นี่ คิดฮอดกันลื่นบ้านลื่นเมียนเขาคัก
นะครับเรื่องซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับก่อน4 ทุ่มนะครับก่อน4 ทุ่มนะครับหาบัตรร่วมลุ้นทอง
ประตูหนักหนักประตูนี่
อาจจะไม่ได้ร่วมลุ้นทองนะครับ
ต้องโจมออกบ่
ทุ่มนะครับ120หาบัตรลุ้นทองนะครับ ซื้อแล้วก็ไหลมาเลยครับนะครับไหลมา